I know I would be nothing without you.
ซื้อบิตคอยน์แล้วนะ ไหนมาดูราคาซิ ไม่นะ แย่แล้ว วันนี้เหรียญบิตคอยน์ปิดที่ 718,889 บาท ฉันขาดทุนไปเยอะมากแล้ว แอ้ ทำไงดี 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 เออ ไปหาแม่ไก่ดีกว่า
เป็นยังไงบ้าง ได้ยินว่าเธอซื้อเหรียญในตลาดคริปโตเหรอ
ใช่ ฉันศึกษาพบว่าบิตคอยน์เป็นเหรียญคริปโตเหรียญแรกและได้รับความนิยมมากที่สุด
ถูกต้อง บิตคอยน์กินส่วนแบ่งตลาดลงทุนไว้มากกว่า 40% ซึ่งมีผลต่อตลาดคริปโต แล้วเธอซื้อเหรียญบิตคอยน์ไปเยอะเท่าไหร่ล่ะ
ฉันซื้อ 1.5 เหรียญ ในวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ราคา 851,000 บาทต่อเหรียญ ทั้งหมดรวมมูลค่า 1,276,500 บาท
แล้วตอนนี้ราคาเท่าไหร่เหรอ
ราคาลง 12% เหลือ 718,889 บาทต่อเหรียญ ถ้าขายตอนนี้จะเหลือเงิน 1,078,333.5 บาท
งั้นเธอก็ขาดทุน 198,166.5 บาทแล้วสิ โอ๊ย แย่แล้ว แย่แล้ว ทำยังไงดี
งั้นวันที่ 1 กันยานี้ฉันควรจะขายออกดีมั้ย เธอว่ายังไงล่ะ
ถ้าเป็นฉัน ฉันจะขาย เพราะมีแนวโน้มว่ามันกำลังจะลดลงอีก
งั้นวันที่ 1 กันยานี้ฉันจะขาย เพื่อที่จะได้ไม่ขาดทุนไปมากกว่านี้